คุณธนาสวัสดีครับเฮียครับถ้าโดนคลินิกแก้หนี้ฟ้องจะเป็นคลินิกแก้หนี้ฟ้องด้วยเหรอ คลินิกแก้หนี้มันไม่น่าจะฟ้องหรือเปล่ามันก็จะเป็นไอ้เจ้าหนี้นั้นฟ้องอ่ะไอ้เจ้าหนี้ตัวที่เราไปทำอ่ะ ถ้ามี มาอายัดเรียบร้อยแล้วก็ที่ผมบอกอ่ะก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราเคลียร์กับ KTC แล้วหนี้อื่นมันจะเข้ามาอีกหรือเปล่าถ้าอะไรที่มันแก้ไม่ได้มันก็ต้องปล่อยไปตามนั้นนะครับ คุณอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ จากคำถามยึดบ้านยึดรถมีวิธีไหนที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาบ้างครับ เดี๋ยวนะ ยึดบ้านยึดรถ มีวิธีไหนจะผ่อนหนักเป็นเบาเหรอฮะก็ทุก วิธีการเดียวที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ก็คือ1ปรับโครงสร้างหนี้บ้านซะ แต่เมียไอ้อดีตภรรยาคุณน่ะต้องไปเซ็นด้วยนะ แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ซะ ว่าจะผ่อนกันเท่าไหร่ นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าคุณผ่อนหรือบ้านนี้ใครอยู่เอางี้ดีกว่า ผมไม่เข้าใจไงคือความหมายคือ บ้านน่ะอาจจะคุณผ่อนอยู่ใช่ไหมแต่ว่าแฟนเก่าคุณน่ะไปเป็นหนี้ที่อื่นถูกป่ะ คือถ้าแฟนเก่าคุณน่ะไปเป็นหนี้ที่อื่น นะครับแล้วเขามีชื่ออยู่ในบ้านหลังนี้ที่คุณเคยกู้ร่วมกับเขาอ่ะเจ้าหนี้อื่นมันมายึดได้ นะถามว่า จะทำผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ยังไง โอ้มันยาก เพราะว่าคนสร้างปัญหาคือคนนู้นไงไม่ใช่คุณคือภรรยาเก่าคุณน่ะสร้างปัญหา เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการผ่อนหนักเป็นเบา มันยากอ่ะเพราะว่าวิธีการแก้ไขคือเอาชื่อแฟนคุณออกจากกับบ้านหลังเนี้ยทำได้ไหมทำได้คุณต้องไปคุยกับธนาคารที่คุณผ่อนอยู่อะ ว่าหนึ่งเนี่ยคุณหย่ากันแล้วนะหย่าหรือยังผมไม่รู้แต่ว่าคือต้องหย่าแล้วก็ต้องบอกแบงค์ว่าคุณต้องเอาชื่อ อดีตเมียผมออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันมายึดบ้านหลังนี้เพราะว่าผมไม่รู้เขาไปสร้างหนี้สร้างสินอะไรไว้ แล้วประเด็นที่2คือคุณต้องแสดงรายได้ให้เขาเห็นว่าเขาสามารถมีชื่อคนเดียวได้ที่ไม่ต้องคนกู้ร่วม รายได้มันต้องมากพอนะรายได้มันต้องมากพอว่าเอาชื่ออีกคนหนึ่งออกเพื่อเหลือคุณคนเดียว ต้องไปคุยกับแบงค์ที่คุณผ่อนบ้านอยู่ครับ <coughs> ต้องลองคุยดู ส่วนรถเนี่ย รถมันไม่น่าจะมีกู้ร่วมมั้งครับรถมันน่าจะมีคนกู้คนเดียวแล้วนอกนั้นเป็นคนค้ำมากกว่ามั้งนะคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณ เพียววาพีวาสักอย่างบอกว่ากรณีบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคลสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์ถ้าเราไม่จ่ายเลยจะมีเจ้าหน้าที่ตามมาหาเราที่บ้านเปล่าคะ มันตอบไม่ได้อ่ะคือถ้ามันมาเนี่ย มันมาก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับ มันมาก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับน้องเพียววา <chuckles> อ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกขออภัยนะ นะครับมาก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วคือคำถามว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาที่บ้านหรือเปล่า ตอบไม่ได้ครับ <chuckles> ผมตอบไม่ได้แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเขามาไปกลัวอะไรล่ะครับเขามาก็ให้เขามาดิครับ เขามาก็เรียกเขามานั่งกินข้าวกินน้ำกินปลากิน นะยกน้ำยกท่าให้เขาดื่มแค่นั้นน่ะแต่ส่วนใหญ่มามันก็จะสภาพแบบพวก Messenger อะ <chuckles> ไม่มีอะไรหรอก นะไม่ต้องไปกลัวครับผมเนี่ยมีไอ้พวกแบบเนี้ยมาหาผมเยอะ มาลงพื้นที่ผมก็ อ้าวมาไหม เอาเอกสารมาให้เอาเอกสารอะไรดูดิดูเอาเอกสารใบแจ้งหนี้ใบจ่ายหนี้อะไรเงี้ย มึงบอกมึงก็ส่งมาที่ไปรษณีย์มึงจะขับรถมาทำไมวะให้เสียเวลาฮะ <chuckles> มึงจะขับรถมาทำไมเสียเวลามึงส่งไปรษณีย์มา ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก นะ <chuckles> ให้มันมาครับ ลองนึกภาพดูถ้าเขามาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่มาโวยวายหรอกคือหนึ่งเนี่ย มันโวยวายไม่ได้นะครับมันมีพรบทวงหนี้อยู่นะครับถ้าเกิดมันมาโวยวายทำให้เราอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยมันโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ ไม่ต้องกลัวหรอกครับมันมาก็ไม่เห็นมีอะไร <chuckles> มันมากดออดหน้าบ้าน ก็ปล่อยให้มันยืนรออยู่งั้นก็ได้นี่คุณไม่ต้องไปเปิดอ้าวมาจากซิตี้แบงก์อ้าวเหรองั้นก็อยู่งั้นแหละก็ปล่อยมันยืนอยู่งั้นแหละ มันจะทำอะไรคุณได้อ่ะ นะไม่ต้องไปกังวลนะครับคุณเมเตอร์บอกว่าถ้าเงินกู้ในนามบริษัทแบบไม่มีหลักประกัน โดยใช้กรรมการเป็นผู้ค้ำประกันกรณีเปลี่ยนกรรมการบริษัทผู้ค้ำประกันจะเป็นกรรมการ ผู้ค้ำจะยังเป็นกรรมการคนเดิมไหมคะอะไรวะ <chuckles> อ๋อ โอเค คือกู้ บริษัทกู้แล้วก็กรรมการคนเก่าค้ำใช่ไหม ต่อมาเปลี่ยนกรรมการ ใช่ไหมครับถามว่าคนเก่ายังติดผู้ค้ำติดครับติดไปตลอด <chuckles> ติดไปตลอดฮะไม่หลุดครับแต่กรรมการคนใหม่ก็สบายไปเพราะว่าไม่เกี่ยวกัน ถ้าฟ้องมาก็ฟ้องบริษัทกับกรรมการคนเก่าที่ค้ำคนใหม่ไม่เกี่ยวคุณ งวด โอ๊กเสียงเหรอ <chuckles> ชื่อผิดชื่อถูกขออภัยนะทำไมนะ บ้านผมอยู่ครับอ๋อถ้าบ้านคุณอยู่เนี่ยคุณต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ที่คุณผ่อนอยู่อะ ว่าเอาชื่อเมียผมออกไปเถอะครับอดีตภรรยาผมเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวผมซวยต้องไปคุยกับเขาคุยกับแบงค์นะต้องคุยกับแบงค์ คุณพิสิทธิ์ว่า KTC ไม่จ่ายมา2งวดยกเลิกบัตรแล้วนะครับตอนนี้ให้ตัวแทนปรับโครงสร้างหนี้ผ่อนรายเดือนอ๋อครับผมส่วนใหญ่ก็2งวดเขาก็ยกเลิกบัตรแล้วนะ2งวดเขายกเลิกบัตรแล้วคุณ หยาดฝนนะฮะโอ้ชื่อเพราะมากเลย คุณหยาดฝนบอกว่าสวัสดีค่ะเป็นกรณีรถเป็นชื่อของเราเช่าซื้อ ตอนนี้ยังผ่อนปกติหากเราโดนฟ้องล้มสัญญาเช่าซื้อรถนั้นจะถูกบอกเลิกสัญญา ก็ถ้าถูกฟ้องล้มทุกอย่างล้มดีลหมดเลยครับล้ม ทุกอย่างหยุดนิ่งเลย ทุกอย่างหยุดนิ่งหมดเลย นะแล้วก็มาตั้งโต๊ะกันใหม่มาตั้งโต๊ะคุยกันใหม่ ทุกอย่างต้องหยุดนิ่งหมดเลยครับเป็นหนี้ใครอยู่ก็ไม่ต้องผ่อนเจ้าหนี้เขาก็ไม่ทวงเพราะมันโดนฟ้องล้มอยู่นะคุณสากลชาแนลบอกว่าสวัสดีครับหากรถผ่อนต่อไม่ไหวควรมีทางออกอย่างไรดีครับ รถผ่อนต่อไม่ไหวมีทางออกไงก็ขาย <laughs> รถไปใช้หนี้เขา ถ้าขายแล้ว ขายไม่ได้เพราะว่า ราคารถมันน้อยกว่าหนี้ที่เราเป็นอยู่คุณก็ต้อง คือหลักเกณฑ์นะครับเอารถไปคืนเขาเอารถไปคืนที่ไฟแนนซ์นะแต่หลักการคือเรา คืนแบบไม่มีค้างค่างวดนะครับ ค่างวดเราต้องไม่มีค้างเลยนะครับเอาไปคืนเขา นะพอคืนเขาเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เขาจะมาฟ้องเอาเงินส่วนต่างเราก็ต้องไปสู้คดีกันอีกทีอ่ะนะวิธีการก็มีแค่นั้นนะครับดีสุดแล้วนะ หรือไม่ก็ขายดาวเปลี่ยนสัญญาให้คนอื่นมารับซื้อผ่อนต่อจากเราไปอะครับดีสุดแล้วครับคุณธนาว่าแสดงว่าผมเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ของ อีออน แล้วผมไม่จ่ายคลินิกแก้หนี้เขาจะโอนหนี้กลับไปที่เจ้าหนี้เดิมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคลินิกแก้หนี้เขาไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ใหม่นะเขาไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ใหม่นะคลินิกแก้หนี้เขาเป็นแค่เหมือนตัวแทนในการ ตัวกลางมากกว่านะครับ เป็นตัวกลางมากกว่านะครับคุณอะไรไม่รู้บอกว่าจากคำถามยึดบ้านยึดรถครับหย่าตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับเพราะนึกว่าเขาจะคิดว่าผมตั้งแต่เมียผมไม่ส่งอ๋อ ไม่เข้าใจคือหย่าไปเถอะคุณต้องหย่าไปอ่ะคุณต้องหย่านะแล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา หย่าไปเลยครับก็มันเป็นเรื่องจริงเนี่ยครับก็เราทำเรื่องจริงเราไม่เห็นต้องกลัวเลยว่าเขาจะคิดว่าอะไรก็มันในเมื่อมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ หย่าไปเลย อะไรเนี่ยมิสเตอร์ ผมชื่องงครับผมชื่อเอ็มมิสเตอร์งงครับ <laughs> คนอะไรชื่องงครับขอบคุณครับที่บอกชื่อผม คุณตรีบอกว่าเพิ่งดูข่าวคุณครูกู้สหกรณ์ 1.5 ล้านปุ๊บ call center โทรหาปั๊บประเด็นกู้ไปลงทุนอสังหา ลงทุนอะไร <laughs> ลงทุนอสังหา ลงทุนอะไร นะ คุณ Power Full ว่าเรื่องถึงกรมบังคับคดีแล้วอีกนานไหมเขาจะถึงคะถึงจะมายึดบ้านก็เรื่องถึงกรมบังคับคดีความหมายคือมีหมายบังคับคดีมาแล้วใช่ไหมครับก็สักประมาณสัก 3-4 เดือน 4-5 เดือนอะไรประมาณเนี้ยครับ คุณ บอกว่าบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดถ้ากรณีขายหนี้ให้บริษัททวงหนี้หนูกลัวมาทวงแบบเจ้าหนี้เนาะอ๋อไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกคือมันก็อาจจะออกเกเรหน่อยแต่มันไม่ถึงขั้นหนี้นอกระบบอะครับ เท่าที่เคยเจอเนี่ยมันก็จะมาแบบ มากดออดหน้าบ้าน มันจะไม่มาดุมันไม่ใช่หนี้นอกระบบอะครับเพราะว่าอย่างงี้ น้องเขาชื่ออะไรไม่รู้ว่าลองไปอ่านพรบทวงหนี้ดูนะมันไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกเพราะมันเป็นบริษัทนะมันโดนปิดโดนเข้าหาคดีอาญาได้นะ ไม่ทำหรอกครับไม่ต้องกังวลครับบอกเลยไม่ต้องกังวลไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า มันก็แรงกว่าแบงก์อะแต่ว่ามันไม่ใช่โหไม่เห็นต้องกลัวเลยเชื่อผมเถอะไม่ต้องไปกลัวหรอกเมียหรอก คุณงงบอกว่าขอบคุณมากเลยครับผมเพิ่งเลิกกับเมียได้3 อาทิตย์ตอนนี้จิตใจผมพังมากครับ ขอบคุณกับคำตอบที่ให้ผมวันนี้มากครับโอเค เป็นกำลังใจให้ครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็แบบว่า ค่อยๆแก้ปัญหาแล้วกันปัญหาชีวิตคู่ก็ไปแก้เอาเองแล้วกัน <laughs> แต่ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยผมแนะนำว่าก็ หย่าซะต้องหย่านะคุณต้องหย่าแล้วก็ ไปคุยกับธนาคารแล้วก็ทำให้เขาเห็นได้ว่า คุณสามารถผ่อนคนเดียวได้นะครับทำให้เขาเห็นได้ว่าคุณสามารถผ่อนคนเดียวได้คุณเมเตอร์บอกว่าถ้าบริษัทเริ่มผ่อนหนี้แต่ละแบงค์ไม่ไหว ครับ ควรจะไปเจรจากับแต่ละแบงก์ก่อนหรือจ้างบริษัทอูเจรจาให้ดีคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า ไม่ได้ว่าอยากได้สตังค์แต่จริงๆเนี่ย <laughs> ได้ก็ดี เอาเป็นว่าพูดตามความเป็นจริงนะครับถ้าติดตามช่องผมมาเนี่ยจะรู้ว่าผมแบบสไตล์แบบ จะเรียกว่าไงชมตัวเองแล้วอะจริงใจผมจริงใจคือ การแก้หนี้เนี่ยถ้าให้พวกผมมาตั้งแต่แรกๆอะดีครับ <coughs> มันจะดี เพราะว่า ผมจะปรับให้คุณได้ดีกว่าที่คุณจะไปไกลแล้วอะคือหนึ่งเนี่ยนึกภาพไหมถ้าเราเริ่มเป็นหนี้เสียเนี่ยแล้วให้คุณให้คนที่เขาแบบเชี่ยวชาญชำนาญจริงๆเนี่ย ไปเจรจาให้เนี่ยดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าอะไรที่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดอะไรที่ควรให้ข้อมูลอะไรที่ไม่ควรให้ข้อมูล นะแต่ว่าถ้า <coughs> โอเคเรามีปัญหาเราเข้าไปคุยเองเข้าไปคุยก่อนเข้าไป เขาก็ถามนู่นถามนี่ขอข้อมูลขอเอกสารคุณก็ให้เขาไปหมด ไอ้บางสิ่งที่คุณไม่ควรให้คุณก็ให้เขาไปหมดแล้วนะครับ แล้วคุณก็คลุกคลิกคุกกิ๊กยุกกิ๊กกันอยู่ประมาณสัก 4-5 เดือนปรากฏว่าไม่ไหวละให้ Antonio คุยให้ดีกว่าอ่ะโอเควัน Antonio มารับงานนะปรากฏว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่ควรจะให้เขาอ่ะหรือสิ่งที่คุณไม่ควรบอกเขาคุณบอกเขาไปหมดแล้ว <coughs> เพราะแบงค์มันต้อนคุณอยู่แล้วผมมาถึงผมก็ไปแก้ลำให้คุณยากขึ้นไงผมต้องไปคิดมุกว่า ยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็เอาตัวรอดได้แต่ว่ามันจะเหนื่อยมากขึ้นครับมันจะเหนื่อยมากขึ้น นะเอาว่า ถ้าคิดว่าเริ่มผ่อนไม่ไหวอ่ะนะก็มาใช้บริการ Antonio ดีกว่านะ <laughs> พรุ่งนี้โทรไปได้เลยที่เบอร์ 0656264545 อันนี้เป็นเบอร์ของฝ่ายประสานงานของบริษัทผมนะครับหรือว่า LINE ID @Antonio ก็ได้แต่ว่า LINE ID เนี้ยผมเป็นคนตอบเองผมจะตอบช้ามาก ช้าไม่ทันใจอ่ะโทรไปแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงหรอกเพราะว่าผมเขาเรียกว่าเห็นใจ <laughs> คนที่เป็นลูกหนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าผมก็ต้องมีสตางค์ไปจ่ายเงินเดือนลูกน้องบ้างเหมือนกันนะครับลองคุยกันก่อนนะลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับโทรเข้าไปตรงนั้นได้เบอร์เนี่ยที่วิ่งอยู่ข้างล่างดีกว่าเชื่อผม เนี่ยผมมีล่าสุด มาให้ผมทำเมื่อสัก2วันที่แล้ว นะวันพฤหัสศุกร์ที่แล้วว่าโอ๊ยไม่ทำให้พี่หรอกทำไม่ได้ พี่คุยกับผมมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย <laughs> แล้วผมอธิบายแนะนำอะไรพี่ไปพี่ไม่ทำตามที่ผมบอกเลยอะ แล้วมันไปไกลมากเกินแล้วผมทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้แล้ว จริงๆปฏิเสธเลยเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ทำอะไรไม่ได้แล้วมันไปไกลแล้วคือพูดง่ายเขาซักไซ้ไล่เลียงจนคือเขารู้หมดแล้วว่าคุณคือยังไงแล้วให้ผมไปแก้ตัวตอนหลังเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ คุณงงว่าขอถามอีกสักข้อครับ กว่าเขาจะดำเนินการยึดบ้านระยะเวลาที่ดำเนินการใช้เวลากี่เดือนเมียผมค่ะส่งประมาณ6งวดแล้ว ส่งบ้านเหรอ นี่หมายถึงส่งบ้านหรือส่งอะไร ต้องถามก่อน <laughs> ส่งบ้านนี่คือไอ้6งวดเนี่ย ที่ค้างเนี่ยคือหนี้อะไรครับ เดี๋ยวขอตอบผมก่อน เดี๋ยวผมจะได้ตอบให้ถูก ไม่งั้นเดี๋ยวตอบผิดตอบถูก เอาเป็นว่าไอ้6งวดที่เมียคุณอดีตเมียคุณไม่ได้จ่ายเนี่ยมันคือหนี้อะไรครับ คุณโบนัสว่าสวัสดีค่ะโดนบังคับคดียึดทรัพย์แต่ไม่มีทรัพย์ให้ยึดค่ะ สามีไม่จดทะเบียนแต่อยู่บ้านหลังเดียวกัน เดี๋ยวนะ โดนบังคับคดียึดทรัพย์แต่มีทรัพย์ให้ยึด สามีไม่จดทะเบียนครับแต่อยู่บ้านหลังเดียวกันสามีมีทรัพย์สินค่ะอ๋อไม่ได้ครับไม่เกี่ยวเลยครับยึดทรัพย์สามีคุณไม่ได้ครับ เพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสฮะ ไม่มีอะไรสรุปคือคุณโบนัส happy ending <laughs> ไม่มีทรัพย์สินมีแต่หนี้ก็ปล่อยไปเลยไม่มีอะไรยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคุณเลย นะมันไม่ได้สร้างความมันสร้างความรำคาญในการทวงมาทวงหนี้คุณแต่มันทำอะไรคุณไม่ได้นะปล่อยไปเลยครับจบคุณงงบอกว่าอ๋อโอเคครับคืออดีตภรรยาไม่ได้จ่ายหนี้พวกบัตรเครดิตมาแล้วประมาณ6เดือนใช่ไหมครับโอเคก็หนี้บัตรเครดิตก็มีโอกาสถูกฟ้อง เนี่ยแหละอยู่ช่วงเวลาประมาณนี้แหละครับถ้าเขาฟ้องเร็วก็ไม่เกินปี นะพอเขาฟ้องเสร็จสมมุติมีบัตรเครดิตฟ้องเสร็จนะครับฟ้องเสร็จยังไงก็แพ้เอางี้ <laughs> ยังไงก็แพ้แล้วก็ถ้าปรับโครงสร้างหนี้แล้วแฟนเราไม่ได้ เคลียร์ยอดไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนี้น่าจะมี กว่าจะมายึดบ้านนะก็ผมว่าน่าจะมีปีหนึ่ง ปีครึ่งจากนี้ครับปีหนึ่งถึงปีครึ่งจากนี้นะ ประมาณนั้นนะฮะปีหนึ่งถึงปีครึ่งจากนี้นะครับ ที่จะมายึดบ้านนะ โอเควันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ